สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็บอกว่าสวัสดีเราอยู่ในเป็นวันไปการนะครับสำหรับวิธีการสอน EP 3นะครับ ซึ่งเราลืมสอนมาอย่างหนึ่งนะครับ เก็บตัวคน ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะขั้นแรกถ้าเราจะให้มันนั่งเดี๋ยวหาเก้าอี้มันแป๊บ แป๊บหนึ่ง หาเก้าอี้แป๊บหนึ่ง เอาเก้าอี้ไม้หรือเก้าอี้อะไรก็ได้ครับผมเอา armchair ผมจะ freeze เอาไว้นะครับ วิธีแช่แข็งก็กด freeze นะครับจำได้ไหมครับ จากนั้น อ่ะ มีแค่สองวิธีที่ผมลืมครับ สามวิธีที่ผมลืม โอเค จบไป ว่าจะแบบว่าลืมบางอย่างอะ โอเค คราวนี้เราจะกดนั่งครับ sit นี่มันก็จะทำท่าโค้งตูดเข้าไปก่อน จากนั้นเราลากมันมาให้มันนั่งประมาณนี้ ใครก็ตามที่ยกเข่าไอ้ล่างให้กลับมาตรงได้ เอาไปเลยโพหนึ่งข้อ <laughs> อ่ะ ส่วนวิธีการทำให้มันยืนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้มันเป็นปกตินะครับ การแบบว่าหยุดแอนิเมชันนี้ครับ ขั้นแรกกดไปที่2ที จากนั้นคุณจะเห็นคำว่า ข้างบน ตรงแบบว่าคำว่าซินนะครับ มันจะเป็นแบบว่า stop animation เฉยๆนะครับ คุณก็ แป๊บหนึ่งนะครับ คุณก็กดไปเลย นี่มันก็จะกลับมานั่ง กลับไปยืนอีกครั้งหนึ่ง โอเค <coughs> อย่างต่อไปนั่นคือ เดี๋ยวนะ อ่ะ มีอย่างหนึ่งก็คือดวง สายตานะครับ แป๊บนึงนะแหลก โอเค กดไปที่เซต ไม่ใช่ดิ กดไปที่ follow นี่ครับตรึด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  FBI open the door FBI กูจะฆ่ามึง มุมมองมันก็จะ เป็นอะไรไม่รู้ครับ มันก็จะแบบ มองตอนฆ่ามันครับ อุ้ยยังไม่ตาย เราสามารถยกเลิกมองมันได้ครับ แล้วก็ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่ง อย่างต่อไปครับ เราสามารถให้มันต่อตัวติด กันได้นะครับ แรกกดไปที่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมแค่ทดลองนะครับ แค่ทดลองนะครับ คาเมน โอเคคราวนี้ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ยแมน ผมไม่แน่ชัดนะครับ ผมแค่จะทดสอบดู ปุ่มทุกจุดเกือบทุกจะปุ่มนะครับ โอเค ผมขอดู set layer มันก็จะเป็น close โอเคครับวิธีแก้ปัญหาเรื่องอันนี้ครับ นี่สามารถซูมแบบว่าเราสามารถซูมได้ไกลมากนะครับ นี่ การซูมแบบนี้ช่วยได้ครับ ช่วยได้เยอะ ช่วยอะไรล่ะมันช่วยกูได้ไหม เออกูตายห่า โอเคเดี๋ยว <laughs> slow motion โอเคคราวนี้มันจะกลับให้มันเป็นหนึ่ง โอเค โอเคมันจะไม่ slow motion อีกเลย เพราะปรับผิดนี่ครับ โอเคผมจะลอง80ก่อน อ่ะเท่าที่ผมแนะนำนะ น่าจะประมาณ40หรือ50นั่นแหละที่ผมว่านะ แต่ผมขอเลือก50ก็แล้วกันเอาแบบไหนก็ได้ตามใจชอบ ไอไม่ใช่5x หนูไม่ใช่ 5x โอเค จำได้ว่าผม ปรับเป็นระดับนี้ครับ โอเคผมขอปรับเป็น <coughs> เมียมากวนครับอยู่ข้างเนี่ย โอเค คราวนี้มันก็ โอเคผมขอทดสอบดูดีกว่า เอ๊ะจอร์เจวันนี้ทำอะไร จะไม่รู้สิ ไม่รู้จะทำอะไรดี Yes ตุด โอเคก็ได้อยู่ครับ โอเค ขอดูอย่างอื่นมั่ง โอเค ไปที่ setting จากนั้นเราจะทำงาน auto mute เวสโล underscale ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋อ underscale นี่คือการไอ้นี่ผม ก็คือผมปรับหมดแล้วครับ คือผมปรับหมดแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเปิดเสียงเอาไว้ อ๋อ ปิดเสียงมันเอาไว้ คราวนี้ผมจะ ปาหอกใส่มันครับ โอ้ ทะลุเลย โอ้ ว้าว โอเคก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สวัสดีครับ ขอสั้นๆแค่นี้แหละ